เรื่องนี้กันหน่อยนะคะแหมคนเรานี่บางทีก็ช่างกระไรอยู่นะ เงินทำบุญเนี่ยปักต้นกฐินเอาไว้วางไว้อยู่หน้าร้านของชำเนี่ยก็ยังขโมยกันได้คุณอัน
ครับ
เรื่องนี้นะคะเกิดขึ้นที่สภ.ปากคลองรังสิตค่ะในพื้นที่ของสภ.ปากคลองรังสิตนะคะคือมีผู้เสียหายไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่ามีคนร้ายเนี่ยไปย่องแล้วก็เอาเงินนะคะที่อยู่ในต้นกฐินเนี่ยนะคะปักไว้อยู่ต้นกฐินเนี่ยเอาไปหมดเลยเนี่ยก็เสียหายไปประมาณ หกพัน กว่าบาทคือเขารวบรวมจะนำไปทำบุญนะคะปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไปสืบสาวราวเรื่องจนทราบว่าคนที่กระทำความผิดก็คือหนุ่มช่างแอร์นะคะพอไปตามจับกุมตัวได้เนี่ยปรากฏว่าให้การรับสารภาพเขาบอกว่าเอาเงินเนี่ยนะคะไปเล่นการพนันเอาไปปั่นสล็อตนั่นเองค่ะ ไปดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะแหมคนเราเนาะเอาเงินไปเล่นการพนันบางคนก็เอาเงินไปเสพยาเสพติดคุณผู้ชมค่ะเรื่องนี้ทางด้านของพันตำรวจเอกพัฒนาชัยพมรพิบูลผู้กำกับการสภ.ปากคลองรังสิตและพันตำรวจโทศิรภพบัวหลวงรองผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนสภ.ปากคลองรังสิตค่ะ ร่วมกันแถลงข่าวจับคนร้ายในการก่อเหตุลักทรัพย์ก็คือเงินกฐินจำนวน หกพัน บาทจับกุมนายอัครเดชหรือว่านายป๊อปอายุ สามสิบสอง ปีค่ะโดยจับได้ที่บ้านพักพนักงานบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งในจังหวัดปทุมธานีนั่นเอง พันตำรวจตรีอิทธิพลพุทธรักษาสารวัตรสืบสวนสอบสวนสภ.ปากคลองรังสิตนะคะเปิดเผยถึงพฤติการของคนร้ายที่ก่อเหตุลักเงินต้นกฐินค่ะเหตุการณ์นี้นะคะก็คือเมื่อวันที่ สามสิบ สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะมีนายสมหมายอายุ หกสิบห้า ปีเป็นผู้เสียหายเจ้าของร้านขายของชำในพื้นที่หมู่ที่สอง ตำบลบางกะดีจังหวัดปทุมธานีเข้ามาร้องทุกข์ค่ะบอกว่ามีคนร้ายไม่ทราบว่าเป็นใครนะคะมาทำการลักทรัพย์ก็คือเป็นเงินสดบนต้นกฐินสามัคคีที่จะนำเงินไปทำบุญเนี่ยนะคะรวมมูลค่าความเสียหายประมาณ หกพัน บาทไปจากต้นกฐินที่ตั้งเอาไว้ที่หน้าร้านค้าค่ะ ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจได้สืบสวนแล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานจนทราบตัวคนร้ายก็คือนายป๊อปอายุ สามสิบสอง ปีคนนี้ล่ะค่ะทำงานเป็นช่างแอร์พักอาศัยอยู่บ้านเช่าพนักงานย่านบางกะดีจังหวัดปทุมธานีนะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงนำกำลังไปตรวจสอบแล้วก็พบนายป๊อปนั่งอยู่ที่หน้าห้องเช่าเลขที่เก้าก็คือคนนี้ล่ะค่ะแหมนั่งอยู่หน้าห้องแบบนี้นะคะจึงแสดงตัวเข้าจับกลุ่มทีนี้นายป๊อปเองก็ให้การรับสารภาพว่าเขาเนี่ยเป็นคนก่อเหตุจริงๆโดยเขาเองต้องการนำเงินไปเล่นการพนันก็คือเอาไปปั่นสล็อตตนเองเนี่ยทำงานเป็นลูกจ้างชั่วคราวก็คือเป็นช่างซ่อมแอร์นะคะแต่ไม่ค่อยมีงานทำค่ะจึงลงมือก่อเหตุลักทรัพย์ซึ่งก็คือเงินทำบุญต้นกฐินสามัคคีเนี่ยแหละค่ะเป็นการ ปีนขึ้นไปนะคะเขาใช้วิธีการปีนขึ้นไปทางช่องตะแกรงเหล็กด้านบนใต้หลังคาร้านแล้วก็มุดเข้าไปลักทรัพย์ซึ่งเป็นเงินสดบนต้นกฐินนั่นเองจากนั้นค่ะเขาก็ปีนออกช่องทางเดิม แล้วก็ใช้รถจักรยานยนต์ Honda Wave หนึ่งหนึ่งศูนย์ ไอ ขับหลบหนีแล้วก็นำเงินบางส่วนนะคะไปเข้าบัญชีที่ตู้เติมเงินของธนาคารไทยพาณิชย์ที่บริเวณหน้าร้านสะดวกซื้อเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงควบคุมตัวผู้ต้องหาส่งพนักงานสอบสวนสภ.ปากคลองรังสิตดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
มันเป็นร้านค้านะครับ
ฮะ
ที่บ้านเป็นร้านค้าเป็นร้านขายอาหารตามสั่งแล้วของของชำด้วย
ครับ อืม
ตอนเช้าเราก็จะยกมาไว้หน้าบ้านที่โต๊ะ
ครับ
พอตอนเย็นเราเลิกเราปิดเราก็ยกเข้าไปเก็บในบ้านแต่ว่า
ครับ
ที่บ้านที่ตรงที่ไว้เนี่ยมันจะเป็นประตูแบบว่าเป็นลวดตะไคร่เฉย
อืมครับผม
แล้วก็มีช่องลมติดหลังคา เขาปีนเข้าไปตรงช่องสี่เหลี่ยมช่อง
แต่ปกติตอนตอนที่เราขายของเราจะไว้ข้างนอก
ช่องลม อ่าไว้ข้างนอก
แล้วพอเลิกร้านแล้วเราก็จะเก็บเข้าไป
แล้วจะเก็บจะเก็บเข้าไปข้างใน
แต่นี่คือเขาปีนเข้าไป
อ่าปีนเข้าไป
อืมเป็นอย่างนี้มากี่ครั้งฮะ
เพราะมันมีรอยอยู่มันมีรอยปีนเลยเพราะว่าสมมติว่าฝุ่นจะจับใช่ไหมแต่ตรงเขาปีนเนี่ยเป็นรอยมือเลยแต่นี้
ครับ อืม
สองครั้งแรกมันก็น้อยไง
อืม
น้อยเราก็ไม่ได้ติดใจอะไรพอวันที่ห้านี่เช้ามานี่โอ้โหมันหายไปเยอะเลยแบงค์ร้อย
ครับ อืม
ก็ แจ้งผู้ใหญ่บ้านให้ไปดูกล้องวงจรปิด
ทีแรกไม่รู้ไอ้ครั้งหนึ่งครั้งสองนี่เรารู้ไหม
รู้รู้
แต่คิดว่าเป็นเงินน้อยอ่า
แต่มันน้อยมันน้อยไงมันหายไปน้อยแต่นี้
ครับ ครับ
พอวันที่สี่นี่เช้าไอ้เช้ามาวันที่ห้านี่หายไปเยอะเลยแบงค์ร้อยทั้งนั้นเลย
อืม
เพราะเพราะผมนับดูคร่าวๆแบงค์ร้อยอะประมาณมีอยู่ประมาณหกพัน แล้วก็แบงค์ยี่สิบนี่ไม่เกี่ยวแบงค์ยี่สิบก็หายไปเยอะ
อืม แล้วแล้วนี่ก็เอาไปหมดเลยเหรอครับหรือว่าไงฮะ
เอาแบงค์ร้อยนี่เอาไปเหลืออยู่พันสอง
อืมเอาไปไม่หมด
แต่ แบงค์ยี่สิบนี่เอาชักไปใบใบหนึ่งเพราะผมจะติดไว้คู่คู่กันเลยไง
อ๋อครับผม
ชักไปใบใบใบหนึ่งถ้าคนไม่สังเกตก็แสดงว่าเงินยังไม่หายไง
อืมครับ
ดีนะวันนั้นผมเอะใจเอ้ามาดูเอ้าแบงค์เราหายไปเยอะเลยนี่นะ ก็เลยถึงได้รู้ก็เลยต้องให้แจ้งผู้ใหญ่ตอนแรกจะมาแจ้งนี่ก่อนทางผู้ใหญ่ก็บอกเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกล้องเทศบาลก่อน
ครับ ครับ
พอไปดูกล้องเทศบาลปุ๊บ ทางผู้ใหญ่ก็ได้แต่ด้านหลังไงทางทางผู้ใหญ่ก็ให้ผมมาแจ้งที่นี่
อืมแล้วตำรวจก็ติดตามจับได้เลย
อ่าตำรวจ ก็โอ้ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงมั้งตามสูตรผมไป
อืมครับผม
ตามสูตรผมไปก็ไป
นี่หมายถึงว่าพอเราแจ้งตำรวจเนี่ยไม่ถึงครึ่งชั่วโมงตำรวจจับได้เลยเหรอฮะ
ยังยังไปไปดูสถานที่ก่อนฮะไปดูสถานที่แล้วเมื่อเช้านี้ผมไม่บอกผู้ใหญ่ผู้ใหญ่โทรมาแป๊บเดียว
อืมครับ
ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเจ้าที่ไปจับมาเลย
อืมครับผมตรงนี้เป็นกฐินของวัดอะไรครับ
สำนักสงฆ์ กระแหน่อำเภอบ้านไร่ ผมซื้อ
ตรงนี้ที่จังหวัด
จังหวัดอุทัยครับ
อุทัยอืมครับผม
ผมไปสร้างเมรุไว้เสร็จแล้วก็ปีนี้จะซื้อราชรถให้เขา
อืมครับ
เลยแหละเขาทำบุญกันมาเขาอุทิศส่วนบุญกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรให้ญาติพ่อแม่เขา
อืม
ไม่น่าเลยไม่น่าทำอ่ะ
ครับ
ขนาดตอนนี้เมื่อกี้ก็ยังโทรมาถามกันเลยนะว่าจะได้เงินคืนไหม
อืมครับ
เงินเขา ทำบุญมาทุกบาททุกตังค์เขาอยากจะซื้อราชรถ
ครับ
อุทิศส่วนบุญกุศลไปนะฮะ
อืมครับผม
ตอนนี้เราก็อยากแต่ทีนี้ว่าขอชมเจ้าหน้าที่ทำงานเยี่ยม
ครับ
ดีมากเลยครับ